ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อืม
อืม อี พี นี้ โอ้โห มีช่วงหนึ่งที่ฉันว่าพระพุทธเจ้าเหรอ เพราะฉันไปคิดภาพที่แบบ
อืม
เหมือนแบบซุนหงอคงแหมที่อยู่ในฝ่ามือของพระพุทธเจ้าไหม
ไม่เคยดู
ฉันไปคิดถึงนั้นได้ไงไม่รู้ เออเป็นฝ่ามือใหญ่ๆเราแบบเหมือนกับกำก็ได้อะไรก็ได้อย่างงี้นะ
อืม อืม อืม
เออ โคตรโหดเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วแบบเหมือนกับว่าตอนแรกอะเหมือนจะแพ้แล้วนะคือโดนดูดเข้าไปในมิติอันนั้นอะ
ใช่ เออ ถังซานพยายามจะพังไอ้ที่มันเป็นลูกน้ำอ่ะที่ขังเขาไว้ทำไม่ได้ครับ
อ่า สุดท้ายไม้ไม้เด็ดอยู่ที่พี่ไต้อ่ะไอตัวอะไรนะ
เออ เม่นอ่ะ
เม่นอะไรสักอย่างอ่ะชื่อมันอ่ะได้มาใหม่อ่ะ
เออ แทงปุ๊บแตกหมดเลยเออ
แตกเลย อุ๊ยเด็ดอยู่นะสามารถทำลายวงอันนั้นของวงกลมๆได้อ่ะ
ใช่ เออ
แล้วก็รวมกันเนาะรวมพลังกันเหมือนตอนที่เขาประลองกั่นอยู่เมืองวินสำนักวิญญาณยุทธเลยอ่ะ
ใช น่าจะเป็นหกเป็นหนึ่งหรือเจ็ดเป็นหนึ่งนี่แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อ่า
เออ อันเนี้ยที่แบบทำให้วงแหวนรวมอยู่ที่คนเดียว
อืม
แล้วก็ใช้ท่าวานเพชฌฆาต
อืมเป็นหอกวานเพชฌฆาต
ทะลุมิติออกมา
ใช่
แตกสลาย
จ้วงออกมาตอนแรกคือทุกคนคิดว่าไม่รอดแล้วนะคือน้องร้องไห้กันเลยอะสองคนนั้นอะ
เออ ใช่เพราะมันเงียบไปเลยอะ ปิดไปปุ๊บเงียบไปเลยอะ
อืมเนี่ย กรีดออกมาก็คือตกออกมาเหมือนแบบทุกอย่างจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
ขนาดปัวไซซี่อะปัว <laughs> ปัวไส้ซี
<chuckles> เออ
ปัวไส้ซีก็ยังคิดว่ามันจบลงแล้ว
ใช่
คือแกแบบตอนที่แกแบบว่าจะจะทำร้ายอะก็คือเป็นแบบไออันนี้ออกมาเลยก็คือจะสังหารเลย
ใช่ ไอสังหาร ใช่ คิดสังหารจริงๆ
ใช่
ไม่ได้เล่นๆ อืม
อืม แต่เขาก็ยอมถังซานอยู่นะว่าขนาดเขาจะสังหารแท้ๆก็ยังมาขอบคุณ
โอ้โฮ เออ แต่ถังซานก็ขอบคุณจริงๆนะเหมือนกับ
เขามองในมุมที่แบบว่าเขาได้เรียนรู้ไง
ใช่
อืม
เหมือนแบบทำให้เขาแบบไม่เสียชีวิต อะไรเงี้ย
ทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยว่าโอ้เขาบอกว่าเทพสังเทพสมุทรคือเลือกถูกคนแล้วอะไรเงี้ยอืม
ใช่ แล้วก็มี ลุงถังซาน ป๊าด ระดับ เก้าสิบเจ็ด เพิ่งรู้ว่าเขาพูดว่า
อืม
พ่อกับลุงก็น่าจะได้มาถึงแค่นี้ แสดงว่าพ่อก็ เก้าสิบเจ็ด ตั้งนานแล้วสิ
อืม
แต่ลุงน่ะเพิ่ง เพิ่งถึงขั้นนี้มาทั้งนั้นน่ะ
เขาก็ฝากความหวังไว้ที่ถังซานอะเนาะว่า เออ ถังซานน่าจะไปได้ไกลกว่านี้
เออ ใช
ไกลอยู่แล้วค่ะ
่
เรามั่นใจ
เออ เพราะเขามี สอง วงแหวนน่ะ
เขาน่าจะไกลกว่า เก้าสิบเก้า ด้วยซ้ำ <laughs> เราคิด <laughs> เขาน่าจะไปไกลกว่าคนที่
<chuckles> เออ
ที่ หนึ่ง ตอนเนี้ย อันดับ หนึ่ง ตอนเนี้ย <chuckles>
ใช่ โอ้โฮ
แล้วก็หลังจากที่ผ่านของฐานนี้ไปแล้วเนาะ ด่านนี้ไปแล้ว ก็คือจะมีอีกด่านหนึ่ง ด่านที่เจ็ด
อันที่เจ็ด อืม
ด่านนี้ก็คือต้องดึง
ตีศูนย์
ช ไข่ของเทพสมุทร
ใช่
เหมือนคล้ายกับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ต้องดึงอาวุธเหมือนกัน
เป็นดาบ เออ
อันนั้นเป็นทูตสวรรค์อะไรสักอย่าง
เออ
ทำไมเขาเป็นชื่อ ชื่อเหมือนสวรรค์เลยอะทูตสวรรค์
เขาว่า ตอนนี้อะเหมือนกับถังซานน่ะ นี่เขา ในความคิดเขานะ เหมือนกับเรื่องถังซานไปเอาแบบ เรื่องที่เป็นก่อนหน้านั้นน่ะ แบบในโลก ในโลกจริง ๆ อะ เอามาแต่งรวมอะ
อ๋อ ในเรื่องของโลกเป็น
เออทั้งดาบ Excalibur ทั้งอะไรเงี้ย ที่แบบให้ดึง อะไรเงี้ย
ไม่รู้เรื่องอะ เขาไม่เคยดู
เออ มันมีไง ถ้าเป็นดาบที่แบบเลือกคนที่ใช่มันจะดึงออก
อาๆ
อะไรเงี้ย
ๆ
เออ ฉันคิดเองนะเออ เอง
อืม
แล้วก็มีพวกตอนที่มือฉันคิดถึงพระพุทธเจ้า ก็ตอนอันนั้นน่ะ คิดถึงพระเยซูอะ ที่ฉันบอกว่าพระเยซูหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ย
อ๋อ มันเป็น สอง ฝั่งไง
เออ
อืม
งงเลยนะ
เขาอาจจะไปอิงกับหลาย ๆ อย่าง เราก็ไม่แน่ใจว่า กับอนิเมะเขาไปอิงกับอะไรบ้างไง เออก็อาจจะเป็นแบบอิงไปทางนั้นด้วย
เออ
อะไรเงี้ยเออ
เออ อันนี้ไม่แน่ใจ นี่ความคิดฉันตอนนี้นะ มันแบบ
อืม
มันดูแบบ อ๊ะ มันแบบเราเคยได้ยินมา เคยได้เห็นมาน่ะ
อือๆ
อืมยิ่งฝ่ามือยิ่งแบบ
ๆ
อา ฉันไปคิดถึงไซอิ๋วเฉย
อืม อืม
อืม
โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ รอลุ้นติดตามใน อี พี หน้าว่าเนี่ย
ใช่
เรื่องการดึงเนี่ย ทั้ง สอง ฝั่งเลยจะเป็นยังไง
เออ
จะเป็นผู้ถูกเลือกไหมนะคะ
ใช่
เออ โอเคเนาะ ถือว่าจบดีอยู่นะ ไม่ทำให้เรารู้สึกค้างคาเหมือนตอนที่
เออ
แล้ว
<chuckles> ถือว่ามันเคลียร์ก่อนที่จะไปเจ่อด่านที่
ใช
เจ็ด
ใช่ๆ
เหลือแค่สาม คนนี่ นิ่งหลง แล้วก็
เออ ๆใช่
เสี่ยวอู่
อา
นิ่งหลงน่าจะอันสุดท้ายแล้วเปล่า
อืม ๆ
อืม
ตอนนี้น้องเสี่ยวอู่ก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นร่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ กำลังรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวรอผ่านด่านนี้เปล่า
เออแล้วก็ความใกล้ชิดอะ
อืม
เจ็ดสิบ เปล่า ถังซาน
อืม ๆ
อืม
โอเค เนาะ
ครับผม
ก็นี่ไงได้เพิ่มวงแหวนขึ้นมาอีก สาม คนด้วย วงแหวนประธาน ก็คือของพี่ไต้ ของ
อาสึข่า
อาซือคา แล้วก็ของหมาหงจิ้นเนาะ
หมาหงจิ้น
ที่ได้เพิ่มขึ้นมา
แต่ แล้วก็ระดับวงแหวนขึ้นอีก สาม ระดับ
ใช่
อุ๊ย เยอะอยู่นะ สาม ระดับอะ
แต่ของพี่ไต้เรายังไม่รู้เลยว่าวงแหวนน่ะได้อะไร
เนาะ
ได้ ได้สีไหน
แต่ของน้อง ๆ นะก็น่าจะ
สีดำ
หมื่นปลาย ๆ อะ
อืมๆ
สำหรับฉัน ฉันว่า
อืม
อืม คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะได้แดงด้วยซ้ำตอนแรก
อืม
อืม
โอเคนะคะเดี๋ยวรอติดตาม
ครับผม
อี พี หน้านะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
อา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกัน อีพี
ครับ
หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ